แปลประโยคเก่งหนังสือธรรมบทภาคที่หนึ่ง เรื่องแห่งภิกษุชื่อว่าจุลกาลและภิกษุชื่อว่ามหากาล หน้าหกสิบห้าตั้งแต่ตัสมิงอรหัตตังปเตเป็นต้นไป ตัสมิงเถเรครั้นเมื่อพระเถระนั้น ปเตบรรลุแล้วอรหัตตังซึ่งความเป็นแห่งพระอรหันต์สถานว่าพระศาสดาจักขุสังฆปริวุตโต ผู้อันโมแห่งภิกษุแวดล้อมแล้วจระมาโนเสด็จเที่ยวไปอยู่จาริกังสู่ที่จาริกคันตวาเสด็จไปแล้วเสตัพพยนครังสู่เมืองชื่อว่าเสตัพพยะปาวิสิได้เสด็จเข้าไปแล้วศีสะปาวนังสู่ป่าแห่งไม้สีเสียดภริยาโยอันว่าภริยาทั้งหลายจุลกาลสะของพระจุลกาลสุตวาฟังแล้วอิติว่ากิระได้ยินว่าสัทธาอันว่าพระศาสดา อนุปัตโตเสด็จถึงโดยลำดับแล้วอิติดังนี้ จินเตตวาคิดแล้วอิติว่า มยังอันว่าเราทั้งหลายคันหิสามะจักจับสามิกังซึ่งสามีอัมหากังของเราทั้งหลายอิติดังนี้ เปเสตวาส่งไปแล้วปุริสังซึ่งบุรุษปุริสังยังบุรุษ นิมันตาเปสุงให้ทูลนิมนต์แล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดาปนะก็อาสนะปัญญติงอาจิขันเตนะเอเกนะภิกขุนาปัทมตรังคันตุงขีตุงอันว่าอัน ภิกขุนาอันภิกษุเอเกนะรูปหนึ่งอาจิขันเตนะผู้บอกอยู่อาสนะปัญญติงซึ่งการปูลาดซึ่งอาสนะคันขีดไป ปัทมตรังก่อนกว่า อาสนะปัญญติงอาจิขันเตนะเอเกนะภิกขุนาปัทมตรังคันตุงอันว่าอันอันภิกษุรูปหนึ่งผู้บอกอยู่ซึ่งการปูลาดซึ่งอาสนะไปก่อนกว่า พุทธานังอปริจิตตฐาเน ขีฐาเนในที่พุทธานังแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายอปริจิตตะขีดไม่ทรงคุ้นเคยแล้ววัตติย่อมควรพุทธานังอปริจิตตฐาเนในที่แห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายไม่ทรงคุ้นเคยแล้ววัตติย่อมควร จริงอยู่อาสนังอันว่าอาสนะพุทธานังมัชฌิมฐานเนอาสนังปัญญาเปตวาตัสสะพุทธาสนัสสะทักขิณโตสารีปุตตะเถรัสสะวามโตมหาโมคคลานเถรัสสะตะโตทวินนังอคสาวกานังอาสนโตปัฏฐายะอุโพสุปัสเสสุภิกขุสังฆสะปัญญาเปตพังปัญญาเปตพังเป็นอาสนะปุคเลนะอันบุคคล ปัญญาเปตวาปูลาดแล้วอาสนังซึ่งอาสนะมัชฌิมัฏฐานเนในที่อันมีในท่ามกลางพุทธานังแก่พระพุทธเจ้าทั้งหลาย ปัญญาเปตพังพึงปูลาดสารีปุตตะเถรัสสะแก่พระเถระชื่อว่าสารีบุตรทักขิณโตข้างขวา มหาโมคคัลลานะเถรัสสะแก่พระเถระชื่อว่ามหาโมคคัลลานะวามโตข้างซ้ายตัสสะพุทธาสนัสสะแห่งอาสนะของพระพุทธเจ้านั้นสังคัสสะแก่หมู่แห่งภิกษุปัสเสสุในข้างทั้งหลายอุโภสุสอง ปัฏฐายะจำเดิม อาสนะโตแต่อาสนะ อัคคสาวกานังของพระอัครสาวกทั้งหลายทวินนางสองตะโตนั้นโหติย่อมเป็นพุทธานังมัชฌิมัฏฐาเนอาสนังปัญญาเปตวาตัสสะพุทธาสนัสสะทักขิณโตสารีปุตตะเถรัสสะวามโตมหาโมคคัลลานะเถรัสสะตะโตทวินนังอัคคสาวกานังอาสนะโตปัฏฐายะ อุโภสุปเสสุภิกขุสังฆสะปัญญาเปตพัง เป็นอาสนะอันบุคคลปูลาดแล้วซึ่งอาสนะ ในที่อันมีในท่ามกลางแก่พระพุทธเจ้าทั้งหลายพึงปูลาด แก่พระเถระชื่อว่าสารีบุตรข้างขวา แก่พระเถระชื่อว่ามหาโมคคัลลานะข้างซ้าย แห่งอาสนะของพระพุทธเจ้านั้น แก่หมู่แห่งภิกษุในข้างทั้งหลายสองจำเดิมแต่อาสนะของพระอัครสาวกทั้งหลายสองนั้นโหติย่อมเป็นตัสมาเพราะเหตุนั้น มหากาลเถโรอันว่าพระเถระชื่อว่ามหากาล ทัตวายืนอยู่แล้ว จีวรปารุปนัฏฐาเนในที่อันเป็นที่ห่มซึ่งจีวร เปเสสิส่งไปแล้วจุลกาลังซึ่งพระจุลกาล วัจเนนะด้วยคำอิติว่า ตวังอันว่าท่านคันตวาไปแล้วปุระโตข้างหน้าอาจิกขาหิจงบอกอาสนะปัญญติงซึ่งการปูลาดซึ่งอาสนะอิติดังนี้ เคหชนาอันว่าชนในเรือนทั้งหลายกโรนตากระทำอยู่ปริหาสังซึ่งการหัวเราะสัตทิงกับเตนะจุลกาเลนะด้วยพระจุลกาลนั้นปทายะจำเดิมขีดกาลโตแต่การ ตัสสะจุลกาลสะแห่งพระจุลกาลนั้น เตหิชเนหิอันชนทั้งหลายเหล่านั้นทิฏฐะขีดเห็นแล้ว เตหิชเนหิตัสสะจุลกาลสะทิฏฐกาลโตแต่การแห่งพระจุลกาลนั้น อันชนทั้งหลายเหล่านั้นเห็นแล้วอัทรันติย่อมลาดนีจาสนานิซึ่งอาสนะต่ำทั้งหลายสังฆเถระโกติยังในที่สุดแห่งพระเถระในสงฆ์อัทรันติย่อมลาดอุจจาสนานิซึ่งอาสนะสูงทั้งหลายสังฆนวกะโกติยังในที่สุดแห่งภิกษุผู้ใหม่ในสงฆ์ อิตโรจุลกาโลอันว่าพระจุลกาลนอกนี้อาหะกล่าวแล้วอิติว่าตุ้มเหอันว่าท่านทั้งหลายมากโรธะจงอย่ากระทำเอวังอย่างนี้ ตุ้มเหอันว่าท่านทั้งหลายปัญญาเปถะจงปูลาดอุจจาสนานิซึ่งอาสนะสูงทั้งหลายอุปริในเบื้องบนตุ้มเหอันว่าท่านทั้งหลายปัญญาเปถะจงปูลาดนีจาสนานิซึ่งอาสนะต่ำทั้งหลายเหตุถาในภายใต้อิติดังนี้ อิทธิโยอันว่าหญิงทั้งหลายอสุนันติโยวิยะ วิยะเป็นราวกะว่าอสุนันติโยไม่ฟังอยู่ วจนังซึ่งคำตัสสะจุลกาลสะของพระจุลกาลนั้น หุตวาเป็น วัตวากล่าวแล้วอิติว่าตวังอันว่าท่านกโรนโตกระทำอยู่วิจรสิย่อมเที่ยวไปกิงอะไรกโรนโตวิจรสิย่อมเที่ยวไปกระทำอยู่กิงซึ่งอะไร ปัญญาเปตุงอันว่าอันปูลาดอาสนานิซึ่งอาสนะทั้งหลายณวัตติย่อมไม่ควรตวะแก่ท่านกิงหรือ ตวังอันว่าท่านอาปุชิตวาอำลาแล้วกังซึ่งใครปภชิตโตเป็นผู้บวชแล้วอสิย่อมเป็นตวังอันว่าท่านเกนะปภชาปิโตปภชาปิโตเป็นผู้เกนะอันใครปภชาปิโตให้บวชแล้ว เกนะปภชาปิโตเป็นผู้อันใครให้บวชแล้วอสิย่อมเป็นตวังอันว่าท่านอาคโตเป็นผู้มาแล้วอิทธาเนในที่นี้อสิย่อมเป็นกัสมาเพราะเหตุไรอิติดังนี้ อัจฉินทิตวาแย่งชิงเอาแล้วนิวาสนะปารุปนังซึ่งผ้าเป็นเครื่องนุ่งและผ้าเป็นเครื่องห่ม ตังจุลกาลางยังพระจุลกาลนั้นนิวาเสตวาให้นุ่งแล้ววัฏฐานิซึ่งผ้าทั้งหลายเสตกานิอันขาวทเปตวาวางไว้แล้วมาลาจุมพัตตกังซึ่งเสิร์ชอันเป็นวิการแห่งระเบียบสีเสบนศีรษะปหินิงสุส่งไปแล้ววัจเนนะด้วยคำอิติว่า ตวังอันว่าท่านคัจฉะจงไปตวังอันว่าท่านอาเนหิจงนำมา สัทธารังซึ่งพระศาสดา มะยังอันว่าเราทั้งหลายปัญญาเปสามะจักปูลาดอาสนานิซึ่งอาสนะทั้งหลายอิติดังนี้โสจุลกาโลอันว่าจุลกาลนั้นทัตวาดำรงอยู่แล้วภิกขุภาเวในความเป็นแห่งภิกษุ นาเจียรังสิ้นการไม่นานอวัสสิโกผู้ไม่มีการฝนวะเทียว อุปพชิตวาสึกแล้วณชานาติย่อมไม่รู้ รัชชิตุงเพื่ออันละอายตัสมาเพราะเหตุนั้นโสจุลกาโลอันว่าจุลกาลนั้น นิราสังโกผู้มีความรังเกียจออกแล้วอากเปนะด้วยมารยาทเตนะนั้นวะเทียวคันตวาไปแล้ววันทิตวาถวายบังคมแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดา อาทายะพาเอาแล้วภิกขุสังฆังซึ่งหมู่แห่งภิกษุ พุทธปมุขขังอันมีพระพุทธเจ้าเป็นหน้าโดยความเป็นประธาน อาคโตมาแล้ว ปณะก็ภิกขุสังฆสะภัตตกิจจาวสาเน ในการเป็นที่สุดลงรอบแห่งกิจด้วยภัตแห่งหมู่แห่งภิกษุ ภริยาโยอันว่าภริยาทั้งหลายมหากาลสะของพระเถระชื่อว่ามหาการ จินเตตวาคิดแล้วอิติว่า สามิโกนว่าสามีอัตโนของตน อิมาหิอิทธิหิ อันหญิงทั้งหลายเหล่านี้ขหิโตจับแล้ว มยามปิแม้อันว่าเราทั้งหลายคันหิสามะจักจับสามิกังซึ่งสามีอัมหากังของเราทั้งหลายอิติดังนี้ นิมันตยิงสุทูลนิมนต์แล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดา ปุณทิวสัทธายะเพื่อประโยชน์แก่ภัตอันจะมีในวันรุ่งขึ้น ปณะก็ตถาในการนั้นภิกขุอันว่าภิกษุอัญโยรูปอื่นอัคคมาสิได้ไปแล้วอาสนะปัญญาปนัตถังเพื่ออันปูลาดซึ่งอาสนะตาอิทธิอันว่าหญิงทั้งหลายเหล่านั้นอลพิตวาไม่ได้แล้วโอกาสังซึ่งโอกาสคเนในขณะตัสมิงนั้น ภิกขุสังฆังยังหมู่แห่งภิกษุ พุทธปมุขขังอันมีพระพุทธเจ้าเป็นหน้าโดยความเป็นประธาน นิสีทาเปตวาให้นั่งแล้วอทังสุได้ถวายแล้วภิกขังซึ่งภิกษาปณะก็ภริยาโยอันว่าภริยาทั้งหลายทเวสอง จุลกาลสะของจุลการ อัตถิมีอยู่ ภริยาโยอันว่าภริยาทั้งหลายจัตตโสสี่มัชฌิมกาลสะของมัชฌิมกาลอัตถิมีอยู่ภริยาโยอันว่าภริยาทั้งหลายอัฏฐะแปดมหากาลสะของพระเถระชื่อว่ามหาการอัตถิมีอยู่ภิกขุปิแม้อันว่าภิกษุทั้งหลายกาตุกามาผู้ใคร่เพื่ออันกระทำภัตตกิจจังซึ่งกิจด้วยภัตนิสีทิตวานั่งแล้วอากังสุได้กระทำแล้วภัตตกิจจังซึ่งกิจด้วยภัตภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายคันตุกามาผู้ใคร่เพื่ออันไปพหิในภายนอกอุทายะลุกขึ้นแล้วอคมังสุได้ไปแล้วปณะส่วนว่าสัทธาอันว่าพระศาสดานิสีทิตวาประทับนั่งแล้วกริทรงกระทำแล้วภัตตกิจจังซึ่งกิจด้วยภัตภัตตกิจจปริโยสาเนในการเป็นที่สุดลงรอบแห่งกิจด้วยภัตตัสสะสัตถุของพระศาสดานั้น อิทธิโยอันว่าหญิงทั้งหลายตาเหล่านั้น ว่าทิงสุกราบทูลแล้วอิติว่า พันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญมหากาโลอันว่าพระเถระชื่อว่ามหาการ กัตวากระทำแล้วอนุโมทนังซึ่งอนุโมทนาอัมหากังแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายขมิสติจักไป ตุมเหอันว่าพระองค์ทั้งหลายคัจฉทะขอจงเสด็จไปปุระโตข้างหน้าอิติดังนี้สัทธาอันว่าพระศาสดาวัตวาตรัสแล้วอิติว่าตุมเหหิวุตวจนังขีดวจนังอันว่าคำ ตุมเหหิอันเธอทั้งหลายวุตะขีดกล่าวแล้ว ตุมเหหิวุตวจนังอันว่าคำอันเธอทั้งหลายกล่าวแล้ว สาธุเป็นคำยังประโยชน์ให้สำเร็จโหติย่อมเป็นอิติดังนี้อคมาสิได้เสด็จไปแล้วปุระโตข้างหน้า ภิกขุสังโฆอันว่าหมู่แห่งภิกษุปัตตวาถึงแล้ว คามัทวารังซึ่งประตูแห่งบ้าน อุชายิยกโทษแล้วอิติว่า เอตังกัมมังอันว่ากรรมนั่นกิงนามะชื่ออะไร สถาราอันพระศาสดากตังทรงกระทำแล้ว ตังกัมมังอันว่ากรรมนั้น สถาราอันพระศาสดายัตตวาทรงทราบแล้วนุโขหรือหนอแลกตังทรงกระทำแล้วอุทาหุหรือว่าตังกัมมังอันว่ากรรมนั้นสถาราอันพระศาสดาอาชานิตวาไม่ทรงทราบแล้วกตังทรงกระทำแล้ว ปพชันตรายโยอันว่าอันตรายแห่งการบวชชาโตเกิดแล้วฮิโยในวันวาน จุลการสสะปุระโตคตัตตาขีดตัตตาเพราะความที่จุลการสสะแห่งจุลการคตะขีดเป็นผู้ไปแล้วปุระโตข้างหน้า จุลการสสะปุระโตคตัตตาเพราะความที่แห่งจุลการเป็นผู้ไปแล้วข้างหน้า อัชชะในวันนี้อันตรายโยอันว่าอันตรายณอโหสิไม่ได้มีแล้วอัญญสะภิกขุสะปุระโตคตตาขีดตาตาเพราะความที่ อัญญสะภิกขุสะแห่งภิกษุอื่นคตะขีดเป็นผู้ไปแล้วปุระโตข้างหน้า อัญญสะภิกขุสะปุระโตคตตาเพราะความที่แห่งภิกษุรูปอื่นเป็นผู้ไปแล้วข้างหน้า อิธานิในการนี้ สถาอันว่าพระศาสดามหากาลังยังพระเถระชื่อว่ามหาการ นิวัตเตตวาให้ทรงกลับแล้วอาคโตเสด็จมาแล้วปณะก็ภิกขุอันว่าภิกษุศีลวาเป็นผู้มีศีลโขแล อาจารสัมปันโนเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยมารยาทโหติย่อมเป็นตาอิทธิอันว่าหญิงทั้งหลายเหล่านั้นกริสันติจักกระทำนุโขหรือหนอแล ปัพพชันตรายังซึ่งอันตรายแห่งการบวชตัสสะเถรัสสะแก่พระเถระนั้นอิติดังนี้ สถานว่าพระศาสดาสุตวาทรงสดับแล้ววจนังซึ่งคำเตสังภิกขูนางของภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น นิวัตติตวาเสด็จกลับแล้วทิโตประทับยืนอยู่แล้วนิวัตติตวาทิโตเสด็จกลับประทับยืนอยู่แล้วปุจฉิตรัสถามแล้วอิติว่า ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายตุมเหอันว่าเธอทั้งหลายกเถถะย่อมกล่าวกิงวจนังซึ่งคำอะไรอิติดังนี้เตภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นอโรเจสุงกราบทูลแจ้งแล้วอัตถังซึ่งเนื้อความตังนั้น สัทธาอันว่าพระศาสดาอาหะตรัสแล้วอิติว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายปณะก็ตุมเหอันว่าเธอทั้งหลายสันลักเขถะย่อมกำหนด มหากาลังซึ่งมหาการกัตวากระทำจุลกาลังวิยะให้เป็นราวกะว่าจุลการกิงหรืออิติดังนี้ เตภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นอาหังสุกราบทูลแล้วอิติว่า พันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอามะพระเจ้าข้าเอวังอันว่าอย่างนั้น หิเพราะว่าประชาปติโยอันว่าประชาบดีทั้งหลายทเวสองตัสสะจุลกาลสะของจุลกาลนั้นอัตถิมีอยู่ ประชาปติโยอันว่าประชาบดีทั้งหลายอัฏฐแปด อิมัสสะมหากาลสะของพระเถระชื่อว่ามหาการนี้อัตถิมีอยู่ พันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ มหากาโลอันว่าพระเถระชื่อว่ามหาการ อัตถิปชาปติหิปริคิปิตวาคหิโตคหิโตผู้ ปชาปติหิอันปชาบดีทั้งหลายอัตถิแปด ปริคิปิตวาแวดล้อมแล้วคหิโตจับเอาแล้ว อัตถิปชาปติหิปริคิปิตวาคหิโต ผู้อันปชาบดีทั้งหลายแปดแวดล้อมแล้วจับเอาแล้วกริสติจะกระทำกิงอย่างไรอิติดังนี้ สถานว่าพระศาสดาวัตวาตรัสแล้วอิติว่า ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายตุมเหอันว่าเธอทั้งหลาย มาอวจุตถะอย่าได้กล่าวแล้วเอวังอย่างนี้ จุลกาโลอันว่าจุลการอุทายะลุกขึ้นแล้วสมุทฐายะลุกขึ้นพร้อมแล้ว สุภารัมมณพหุโลเป็นผู้มากด้วยอารมณ์ว่างามหุตวาเป็น วิหรติย่อมอยู่ โสจุลกาโลอันว่าจุลการนั้น ทิตะทุพละทุกขสัทธิโส เป็นผู้เช่นกับด้วยต้นไม้มีกำลังอันโทษประทุษร้ายแล้วอันตั้งอยู่แล้วปปาตตะเตที่ริมแห่งเหวโหติย่อมเป็นปณะส่วนว่า มหากาโลอันว่ามหาการปุตโตผู้เป็นบุตรไมหังของเราอสุภานุปัสสีเป็นผู้ตามเห็นซึ่งอารมณ์ว่าไม่งามโดยปกติหุตวาเป็นวิหรติย่อมอยู่โสมหากาโลอันว่ามหาการนั้นอจโลเป็นผู้มีความหวั่นไหวหามิได้วะเทียวโหติย่อมเป็น คณะเสลปพัตโตวิยะราวกะอันว่าภูเขาอันประกอบแล้วด้วยศิลาอันเป็นแท่งทึบอิติดังนี้อภาสิทธิ์ได้ตรัสแล้วคาถาโยซึ่งคาถาทั้งหลายอิมาเหล่านี้อิติว่า มาโรอันว่ามารปัสสหติย่อมรังควานตังปุคลังซึ่งบุคคลนั้นเวแล สุภานุปัสสี ผู้เห็นตามซึ่งอารมณ์ว่างามโดยปกติ วิหารันตังอยู่อยู่ อสังวุตตังผู้ไม่สำรวมแล้ว อินทริเยสุในอินทรีย์ทั้งหลาย อมัตตัญยุงผู้ไม่รู้ซึ่งประมาณ โภชนัมหิในโภชนะ กุสีตังผู้เกียจคร้านแล้ว หีนวีริยังผู้มีความเพียรอันซาม วาโตรุกขังทุพพลังปสหันโตอิวะ อิวะเพียงดัง วาโตอันว่าลม ปสหันโตรังควานอยู่ รุกขังซึ่งต้นไม้ ทุพพลังอันมีกำลังอันโทษประทุษร้ายแล้ว วาโตรุกขังทุพพลังปสหันโตอิวะ เพียงดังอันว่าลมรังควานอยู่ซึ่งต้นไม้ อันมีกำลังอันโทษประทุษร้ายแล้ว มาโรอันว่ามารนปสหติย่อมไม่รังควานตังปุคลังซึ่งบุคคลนั้นเวแล อสุภานุปัสสิงผู้เห็นตามซึ่งอารมณ์ว่าไม่งามโดยปกติ วิหารันตังอยู่อยู่จะด้วย อินทริเยสุสุสังวุตตังจะ สุสังวุตตังผู้สำรวมดีแล้ว อินทริเยสุในอินทรีย์ทั้งหลายจะด้วย โภชนัมหิมัตตัญยุงจะ มัตตังยุงผู้รู้ซึ่งประมาณ โภชนัมหิในโภชนะจะด้วย สัทธังผู้มีศรัทธาจะด้วย อารัทธวิริยังผู้มีความเพียรอันปรารภแล้วจะด้วย วาโตเสลังปพตังอปสหันโตอิวะ อิวะเพียงดัง วาโตอันว่าลม อปสหันโตไม่รังควานอยู่ ปพตังซึ่งภูเขาเสลังอันประกอบแล้วด้วยศิลาอิติดังนี้ วาโตเสลังปพตังอปสหันโตอิวะ เพียงดังอันว่าลมไม่รังควานอยู่ซึ่งภูเขาอันประกอบแล้วด้วยศิลาอิติดังนี้